ครับ
เธอมาหาใคร ขอคืนดีอะไร ฉันคง ไม่มีคืนให้เธอ เพราะเรื่องที่เธอขอมา มันเสียเวลาที่ต้องเจอหลบไป อย่าทำตัวน่ารำคาญ ก็บอกเธอแล้วไง ฉันไม่รู้จักเธอ มาเพ้อ อะไรให้ฉันฟัง แล้วคนที่เธอรักจริงเขาหายตัวไปอยู่ไหนกันอย่าลงที่ฉันเพราะฉันไม่รู้ไม่เกี่ยว เธอมาขอฉันเพื่ออะไร ให้เราคืนดีกัน ฉันเอง ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรักคนแปลกตาที่ดูไม่รู้จักเธอคงทักคนผิดไปฉันจำได้ดีว่าเคยช้ำเจ็บจากรักเพราะคนที่หลายใจ เธอเป็นใครฉันจำไม่ได้ดูยังไงไม่มีในความทรงจำ โทษทีนะเธอโทษทีนะเธอฉันคงเบลอสมอง ยิ่งมอง ยิ่งดูไม่คุ้นเคย คล้ายคนบางคนเหมือนกัน ที่ฉันจำมันไม่ได้เลยอาจเป็นแค่ใครที่ใจฉันไม่อยากจำ เธอมาขอฉันเพื่ออะไร ให้เราคืนดีกัน ฉันเอง ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรักคนแปลกตาที่ดูไม่รู้จักเธอคงทักคนผิดไปฉันจำได้ดีว่าเคยช้ำเจ็บจากรักเพราะคนที่หลายใจ เธอเป็นใครฉันจำไม่ได้ดูยังไงไม่มีในความทรงจำ ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรักคนแปลกตาที่ดูไม่รู้จักเธอคงทักคนผิดไปฉันจำได้ดีว่าเคยช้ำเจ็บจากรักเพราะคนที่ตายใจแต่เธอเป็นใครฉันจำไม่ได้ดูยังไงไม่มีในความทรงจำ ดูยังไง ไม่มีในความทรงจำ
เก้าสิบแปดจุดสองห้า Ice Station คลื่นฮิตของคนอินเทรนด์
เก้าสิบแปดจุดสองห้า Ice Station คลื่นฮิตของคนอินเทรนด์นะครับ ซิงเกิลที่เพิ่งจบไป
เก้าสิบ
ชื่อเพลงว่าจำไม่ได้ใครคือเธอนะครับ
อินเทรนด์
เสียงร้องของพัดชานะครับตอนนี้อยู่ในสายของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้เรามีคิว Phone In นะครับ
เก้าสิบแปด
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมพี่วูดดี้พูดเร็ว
ฮิตของ
มาโผล่เร็วอะไรประมาณนี้ปกติจะครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> ตอนนี้พัดชาอยู่ในสายของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวทักทายกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับเสียงเสียงพัชชาเบาเบาอ่ะสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะได้ยินชัดไหมคะ
โอเคชัดเจนเลยครับคราวนี้ครับผมทักทายแฟนแฟนเพลงชาวอุบลราชธานีด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชาวอุบลค่ะ
<laughs> แค่นั้นเองเหรอ
ค่ะก็ใครที่ลอยกระทงอยู่ลอยเผื่อพัดด้วยนะคะ
เออพัดพัดไปลอยกระทงหรือยังครับ
วันนี้สงสัยว่าจะได้ลอยที่บริษัทนี่แหละป่านนี้ยังอยู่ที่บริษัทอยู่เลย
โอ้ <laughs> คิวยาวไหมครับวันนี้
ก็เรื่อยๆค่ะยังได้อีก
อืมยังได้อีกแสดงว่าผมยังไม่ใช่คิวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
อ๋อว่า <laughs> ว่าจะฝากลอยกระทงด้วยนะเนี่ย
นั่นสิคะสงสัยว่าจะต้องลอยในอินเทอร์เน็ตกันแล้ววันนี้
<laughs> เออไปลอยมาแล้วครับลอยในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยไปแล้วเพราะว่าวันนี้อยู่ยาว
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เป็นคนต้องเฝ้าไมค์ฮะถึงเทศกาลทีไรต้องเฝ้าไมค์ทุกทีน่าสงสารมากๆ
นะคะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวพัชชาเรามีในส่วนของซิงเกิลใหม่นะครับมาเปิดให้ฟังกันเมื่อกี้เปิดไปแล้วชื่อเพลงว่า
จำไม่ได้ใครคือเธอค่ะ
อืมเพลงนี้เพราะมากแต่ขึ้นต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเพลงเศร้าแต่พอสักกลางเพลงเนี่ยโอ้โห
ก็ยังเศร้าอยู่นะ
<laughs> ก็ยังเศร้าอยู่ใช่ไหม
ชัดเลย
<laughs> เออนะครับผมจำได้ว่าเจอพัชชาครั้งที่แล้วยังผมยาวอยู่เลย
ค่ะตอนนี้ผมสั้นแล้วค่ะ
อืม ครับใครใครโดนใจอะไรหรือว่าอกหักถึงได้ตัดผมสั้นนะพัชชา
โอ้เปลี่ยนลุคบ้างแหมใครจะมาหักอกแล้วต้องตัดผมขนาดนั้นล่ะ
<laughs> เออ
รีบแก้ตัวสุดฤทธิ์
<laughs> เปลี่ยนลุคให้ให้ดูดีให้เป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูร็อกขึ้น
ค่ะก็ดูแข็งแรงขึ้น
อืมครับผมเอ่อซิงเกิลที่ปล่อยออกมาจำไม่ได้ใครคือเธอนะครับพูดถึงการมีส่วนร่วมในส่วนของเพลงนี้บ้างครับ
เอ่อพูดย้อนกลับไปถึงทนไม่พอรอไม่ไหวด้วยเลยละกัน
ครับผมได้ครับ
ก็คือซิงเกิลที่แล้วเนี่ยมันก็ เล่าเรื่องราวในจังหวะที่เราจะไม่ทนต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่แล้วมี feedback มาเยอะมากเลยว่าเอ๊ะซิงเกิลถัดมา
อ่า
อยากแบบอยากรู้ว่าเรื่องต่อจากนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็เลยแบบทำตามคำขอ
ครับผม
ก็มาเล่ากันต่อแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันมันเพลงนี้มันเกิดจากการตั้งคำถามว่า
<laughs> ครับผม
ถ้าพัดชาเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง
อืม
พัดพัดจะเป็นคนไม่ไม่ต่อความยาวสาวความยืดนะคะ
ครับผม
คือคือก็มีมีแบบยกออกมาหลายแนวเหมือนกันแบบกอขอคองอว่าอุ๊ยเราจะพูดอะไรยังไงกับเขาแต่ว่าสิ่งที่ตรงใจพัดที่สุดก็คือพัดจะลืมมันไปเลย
โอ้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นส่วนร่วมอย่างแรกก็คือเนี่ยวิธีแบบนี้คือมันมาจากทัศนคติ หรือว่าหรือว่าวิธีการตอบโต้แบบพัชชา
อืม ครับผม
ก็คือลืมฉันไม่จำแล้วว่าเธอเคยเป็นใครเธอทำอะไรมาก่อน
อ่าครับผมก็คือก็คือมาจากตัวพัชชาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอพอ
ครับ
demo มาเนี่ยถัดจากนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันกับตอนทนไม่พอเลยก็คือพัดก็เป็นคนเลือกว่าเออแนวดนตรีมันควรจะออกมาใน feel ไหนมันน่าจะเหมาะกับร็อกเนาะ
ครับผม
อะไรอย่างนี้คือถ้าจะมาทำเป็น
อืม
techno dance แบบกังนัมสไตล์นี่ก็อาจจะไม่ใช่ก็อาจจะดูสนุกเกินไปอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ อยากเห็นพัชชาเต้นกังนำสไตล์
ไม่ไหวค่ะหลังๆนี่เข่าเข่าไม่ค่อยดี
<laughs> โอ้ขนาดนั้นเลย <laughs> โปรดิวเซอร์เพลงนี้คือใครเอ่ย
เอ่อคือพี่ช้ำกับพี่ป๊อปค่ะเป็นคนเดียวกันกับที่ทำทนไม่พอเลยค่ะ
ครับผม อืมครับผม
ค่ะ
เออเดี๋ยวพูดถึงเอ่อในส่วนของเพลงที่ที่ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้มาเป็นภาคสองเนี่ยเพลงเพลงเอ่อจำไม่ได้ใครคือเธอมี เอ็ม วี ให้เราดูหรือยังครับ
มิวสิกวิดีโอเดี๋ยวจะถ่ายทำแล้วค่ะคือต้องให้รอกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายเดือนหน้า
ครับผม จะถ่ายเดือนหน้า
แล้วก็จะรีบ on ให้เร็วที่สุดแต่ไม่อยากจะให้คนเศร้ากันก่อนข้ามปีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอกันนิดนึงมกราคมได้ดูค่ะ
<laughs> จะไม่อยากให้คนเศร้าก่อนข้ามปีแล้วพัชชามีโอกาสจะมีเพลงรักออกมาให้ฟังกันไหมครับ
ก็
<laughs> อย่าอย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
ก่อนอื่นต้องมีความรักก่อน
<laughs> อยากอยากลองอยากอยากรอฟังเพลงที่แบบว่า in love สุดๆจากพัชชาเหมือนกันนะ
ก็อยากร้องเหมือนกันค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคงมีเดี๋ยวคงมี
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเอ่อช่วงนี้มีมีคิวโชว์ตัวมีคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ก็จะมีโอกาสได้ไป ทำ True Move เนี่ยแหละค่ะ True Move เขาพาไปโรดโชว์ก็จะมีตามจังหวัดต่างๆอุบลก็ไปมาเอ๊ะใช่ไหม
อืม ครับผม ไปมา ไปใช่ใช่อุบลอุบลมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะไปนครสวรรค์อีกแล้วก็เพิ่งไป
แล้วก็กลับไปแล้ว
พัดเพิ่งไปบุรีรัมย์มา
อืม
สนุกมาก
เสียดายจังเลยไม่ได้อยู่บุรีรัมย์เพิ่งย้ายกลับมาเดือนกว่าๆเอง
อ้าวโธ่ น่าเสียดายพลาดกันนิดเดียวเองนะคะ
<laughs> เออเนาะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะยังมีต่อไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้าเลยค่ะเพราะฉะนั้นติดตามกันอาจจะได้กลับไปอุบลอีกก็ได้
บุพเพ อืมครับผม
ค่ะ
ยืนยันการันตีซิงเกิลนี้มามาแรงแน่นอนเพราะว่าจากจากที่ฟังแล้วนะ
ค่ะ
วิเคราะห์ออกมาแล้วเพลงนี้ดังแน่นอนอะไรประมาณนี้ <laughs> คงจะมีป่าดันอยู่แถวๆนี้แหละครับ
อันแน
<laughs> เอ่อนะครับเอ่อติดตามผลงานเพลงของพัชชาได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะแน่นอนที่แรกต้องที่นี่ก่อน Ice Station นะคะ
อืมครับผม
ฝากคนฟังนะคะถ้าโดนก็ขอเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดเก็บไว้เองค่ะ
<laughs> ครับผม
true music dot com ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะดาวน์โหลดใส่มือถือนะคะในระบบ True Move S ก็กดเลขสอง สี่ตัวค่ะสอง สอง สอง สองค่ะ
อ่า ครับผมก็นะครับจริงๆก็เดี๋ยวจะมีเพลงออกมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของพัชชานะครับเราได้เจอในส่วนของผลงานหลายๆเพลงที่ผ่านมาพัชชามีโอกาสได้เล่นจะจะได้เล่นละครละครออกหน้าทีวงทีวีบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่ใช่ค่อยไม่ค่อยใช่ทางที่ถนัดเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ผมว่า
ร้องเพลงถนัดกว่า
ผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบว่าอยากเห็นพัชชาเป็นนางเอกนางเอกละครอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ถ้ามีโอกาสนะอยากอยากให้เล่นเหมือนกันนะพูดถึงนะพัชชาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสวยเป็นนางเอกได้นะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวฝากเพลงไว้เราจะในส่วนของโปรโมทเดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากเพลงนี้กับชาวอุบลราชธานีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ เอ่อต้องบอกว่า คนที่เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ
อืมโอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> นะคะ ก็ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเจอแล้วค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา ไม่ต้องเจอแล้ว
<laughs> ครับผม
ลืมมันไปเลยก็ได้ค่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องมานึกซ้ำๆแล้วก็ต้องมารู้สึกแย่กับเรื่องเดิมๆอีกค่ะ
ครับผม อืมครับผม
ก็ฝากเพลงนี้ด้วยค่ะ
โอเคมี เอส เอ็ม เอส บอกว่าอยากเห็นพัชชาเต้นจังเลยอือหือจ้ะ
ตายแล้ว
<laughs> ขนาดนั้น
อายุอานามก็เนาะ
<laughs> โอ้ยเพิ่งจะยี่สิบสองเองน่ะ
โอ้ยอย่าพูดความจริงสิ
<laughs> โอเคเอ่อมี เอส เอ็ม เอส ฝากคำถามมาอยากให้พี่พัชชาให้กำลังใจน้องหน่อยในฐานะที่เป็นคนล่าฝันเหมือนกันอ่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เอ่ออย่างแรกนะคะจุดเริ่มต้น
ครับผม
ถ้ามีความฝัน เริ่มค่ะเริ่มเนี่ยหมายความว่าอย่า มัวแต่จินตนาการอยู่เลยว่าเราอยากได้อย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้นะคะเริ่มต้น
อืมครับผม
เริ่มต้นเนี่ย ยังไงก็ดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่แล้วค่ะคุณมีก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองถึงแม้ว่าจะต้องย้ำก้าวที่สามสี่ห้าสักกี่ครั้งแต่ว่ามันต้องมีสักทางหนึ่งแหละที่จะพาเราไปต่อได้นะคะแล้วก็จุด
อืม
ที่สำคัญมากๆกว่านั้นคือถ้าเราทำเต็มที่แล้ว ย้ำไว้เลยว่าไม่ว่าความฝันจะเป็นจริงได้สักกี่ส่วนเนี่ยเราได้ทำเต็มที่ ไม่น่าเสียดายเท่ากับคนที่มัวแต่นั่งคิดแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อืมโอเคครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้พัชชามีโอกาสได้คุยกันนะครับหวังว่าเราคงได้เจอกันแบบตัวเป็นๆครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนาะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> ซิงเกิลต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพัชชามากครับครับสวัสดีครับโอเคนะครับผ่านไปนะครับสาวสวยพัชชานะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นศิลปินคุณภาพนะครับเพลงมาให้เราฟังอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพลงที่โปรโมทเป็นซิงเกิลในช่วงนี้ผมเปิดไปแล้วจำไม่ได้ใครคือเธอนะครับให้ฟังอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่ดังมากๆก่อนหน้านี้นะครับชื่อเพลงว่าทนไม่พอรอไม่ไหวนะครับ ฟังเพลงต่อเนื่องสบายๆกับ Ice Station เก้าสิบแปดจุดสองห้า อุบลราชธานีครับหน้าที่ของบูดี้ดูแลคุณผู้ฟังการถึงเที่ยงคืนลอยกระทงเผื่อด้วยนะ
มีหัวใจให้ใคร ที่รัก ให้เจ็บให้ช้ำยอมทำทุกอย่างแค่เพียงมีคนรักไป แต่ฉันคงเป็นคนดีไม่พอที่ทน ไม่ไหว ทำได้แค่นี้ให้ดีแค่ไหนยังไงเธอก็ไม่รัก เธอเหงา ก็คบกัน โทษตัวฉันที่รักเธอเองเคยฝันเคยทำเก่งว่าวันหนึ่งเธอจะรักเขา ขอโทษที่ความอดทนไม่พอ กับการที่ฉันนั่งรอ เธอรักกันวันนั้นมันคงไม่มี ขอโทษที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีให้เธอ ได้หาใคร ที่จะทนได้พอจะรอได้ไหว เธอเคยสนใจ ไหมนะเธอว่าฉัน นั้นรักกลับมานั่งคิดตอกย้ำทุกอย่างโง่เองเลยไม่ระวัง กี่คนจะทนนั่งเช็ดน้ำตาเหมือนคน สิ้นหวัง ตัดใจที่ไรรักมันก็ยังแต่คงต้องไปครั้งนี้เธอเหงา ก็คบกันโทษตัวฉันที่รักเธอเองเคยฝัน เคยทำเก่งว่าวันหนึ่งเธอจะรักเขา ขอโทษที่ความอดทนไม่พอ กับการที่ฉันนั่งรอ รักกันวันนั้นมันคงไม่มี ขอโโทษที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีให้เธอ ได้หาใคร ที่จะทนได้พอเธอรอได้ไหว ขอโทษที่ความอดทนไม่พอ กับการให้ฉันนั่งรอ เธอรักกันวันนั้นมันคงไม่มี ขอโทษที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีกว่านี้ ที่จะทนได้พอ เธอรอได้ไหว